ท่องแดนนรกสวรรค์ ชมความงดงามของมหาเจดีย์เกตแก้ว บันไดพญานาคหลากสีของพญานาคสี่ตระกูล สักการะท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งผ่านพิธีเบิกเนตร สักการะองค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวี องค์พญานาคสายทะเลแห่งภาคตะวันออก สวัสดีครับ เรื่องเล่านาคาในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีเพื่อพบกับสถานที่ที่เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนรกสวรรค์และมีจุดสนใจอีกหลายแห่งรวมไปถึง เรื่องราวที่เกี่ยวกับพญานาคครับผมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าชลบุรีก็มีสถานที่ที่เคารพสักการะบูชาพญานาคที่สวยงามและยิ่งใหญ่ไม่แพ้สถานที่อื่นๆเช่นกันนะครับสถานที่นี้จะเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากวัดแสนสุขครับ วัดแสนสุขสุทธิวรารามหรือที่ปัจจุบันเรียกกันว่าวัดแสนสุขตั้งอยู่ในตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีก่อตั้งวัดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2513 โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 วัดแสนสุขมีขนาดพื้นที่รวม 30 ไร่ โดยแบ่งพื้นที่สำหรับการเที่ยวชมวัดออกเป็น 2 ชุดสำคัญ คือ 1 แดนนรกสวรรค์ และ 2 มหาเจดีย์เกตแก้ว แม้ทั้ง 2 จุดจะเรียกได้ว่าอยู่ในอาณาบริเวณของวัด แต่ก็ถือว่าอยู่ห่างไกลกันพอสมควร ดังนั้นการเดินทางไปในแต่ละจุดควรมีรถยนต์จะสะดวกกว่าครับ เริ่มต้นที่จุดแรกกับสวนพุทธหรือแดนนรก เมื่อเข้ามาก็จะพบกับศาลาหลวงปู่สวง ให้ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันเสียก่อน ถัดจากศาลาหลวงปู่สวงในเส้นทางเดินสู่แดนนรก ก็จะมีเรื่องราวการประสูติและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าให้ได้รับชมกันตลอดเส้นทาง รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้ได้สักการะกันก่อนที่จะเข้าสู่แดนนรก และเมื่อเดินทางเข้ามาถึงแดนนรกก็จะพบกับเปรตสองตนที่มีขนาดสูงใหญ่ เปรียบเสมือนการย้ำเตือนว่าได้เดินทางเข้ามาสู่แดนนรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ และก็ต้องบอกว่าแดนนรกของวัดแสนสุขมีการบอกเล่าเรื่องราวผู้ที่กระทำบาปจนต้องตกนรกเอาไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ โดยในแต่ละจุดจะมีคำอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนว่าผู้นั้นก่อกรรมทำบาปอะไรทำไมจึงต้องมาชดใช้กรรมเช่นนี้ในนรก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเปรตหลายตนหลายรูปร่างที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยพบเห็นในแดนนรกอื่น นอกจากที่วัดแสนสุขเพียงที่เดียวเท่านั้น เช่นเปรตหัวพญานาค เปรตที่มีหัวเป็นรูปสัตว์ต่างๆ รวมไปถึงเปรตและการชดใช้กรรมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้เรื่องราวในแดนนรกขุมนรกต่างๆมีมากมายเสียจนไม่คาดว่าสิ่งเล็กสิ่งน้อยเหล่านี้ก็ล้วนเป็นบาปที่ส่งผลให้ตกนรกได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการประพฤติตนเป็นคนดีก็จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากนรก และเดินทางเข้าสู่แดนสวรรค์อย่างที่ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมไปต่อจากนี้ครับ และก็ต้องบอกว่าเมืองสวรรค์หรือสวนวรรณคดีเนี่ยมีความงดงามราวกับเป็นสวรรค์เลยทีเดียวครับ ในเมืองสวรรค์เมื่อเดินเข้ามาก็จะพบกับทวยเทพตามความเชื่อของชาวจีนเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงเทพในศาสนาพราหมณ์เช่นเดียวกัน รวมไปถึงการบอกเล่าเรื่องราวในวรรณคดีไทยอย่างสุนทรภู่ โดยที่ภายในของแดนสวรรค์ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น องค์พระประธานสีทองสร้างตามศิลปะแบบจีน เจ้าแม่กวนอิม และไอ้ไข่ให้ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลที่ได้เดินทางมายังแดนสวรรค์อีกด้วย เมื่อเสร็จจากแดนนรกสวรรค์แล้วอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็คือมหาเจดีย์เกตแก้ว หากได้เดินทางมายังวัดแสนสุขแล้ว เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญลูกหลานสายยานพญานาคควรหาโอกาสเดินทางมากันครับ มหาเจดีย์เกตแก้วหรือมหาเจดีย์เกตแก้วจุฬามณีอาสนสุขมหาวิหาร เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ มีทางเดินเข้าสู่มหาเจดีย์ถึง 4 ทิศทาง โดยทั้ง 4 ทิศมีบันไดพญานาค 7 เศียรประดับตกแต่งด้วยสีสันอันงดงามแตกต่างกันออกไปในแต่ละทิศ ทิศเหนือคือพญานาคในตระกูลกันหาโคตมะ หรือตระกูลสีดำ ทิศตะวันออกพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์หรือตระกูลสีทอง ทิศใต้พญานาคตระกูลเอราปถะหรือตระกูลสีเขียว ทิศตะวันตกพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะหรือตระกูลสีรุ้ง ภายในมหาเจดีย์เกตแก้วจุฬามณีอาสนสุขมหาวิหาร มีพระประธานองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ภายใน องค์พระประธานถูกล้อมรอบด้วยเสา 8 ต้น ช่วยเสริมความเด่นขององค์พระประธานได้อย่างดี ภายในมหาเจดีย์ได้รับการประดับตกแต่งอย่างงดงาม มีภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรค่าแก่การชื่นชมความสวยงามและอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่งครับ และที่บริเวณด้านนอกของมหาเจดีย์เกตแก้วจุฬามณีอาสนสุขมหาวิหาร ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ได้สักการะขอพรกันอีกด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดแสนสุข มีความศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับ เพราะไม่ว่าขออะไรก็มักได้ในสิ่งที่ปรารถนาทั้งสิ้น และที่สำคัญองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดแสนสุขเพิ่งทำพิธีเบิกเนตรไปเมื่อเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานี้เองครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าไม่อยากให้ลูกหลานสายยานพญานาคพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือ องค์ท้าวสมุทรเทวากับท้าวสมุทรเทวี องค์พญานาคประจำวัดแสนสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการสื่อสารขององค์ปู่กับองค์ย่าครับ องค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวีสร้างขึ้นจากนิมิตของคุณมิน วัชรินยา ที่ระบุว่าได้เห็นนิมิตขององค์ปู่องค์ย่าที่ต้องการให้สร้างรูปจำลองของท่านที่บริเวณนี้ ทั้งนี้องค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวี มีอีกชื่อหนึ่ง เรียกว่าท่านพญาเพชรพัฒนาคราช โดยท่านถือเป็นองค์นาคาธิบดีลำดับที่ 6 มีความเชื่อกันว่าองค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวีทำหน้าที่คอยช่วยเหลือให้มนุษย์ที่ประพฤติดีทำความดี รอดพ้นจากภัยพิบัติ และสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง รวมไปถึงการให้โชคลาภที่เคยมีผู้ถูกรางวัลที่ 1 เพราะขอโชคขอพรกับท่านในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 มาแล้ว เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงต้นเดือนกลางเดือนเมื่อไหร่ บริเวณจะคลาดคล่ำไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ และด้วยความที่องค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวี ถูกสร้างขึ้นที่จังหวัดชลบุรี ท่านจึงเปรียบเสมือนองค์พญานาคสายทะเลแห่งภาคตะวันออก ดังนั้นลูกหลานสายยานพญานาคควรหาโอกาสมาสักการะท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิตกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวัดแสนสุขนะครับ เป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เดินทางมาเยี่ยมชมกันนะครับ เพราะนอกจากจะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในวัดแล้ว และเยี่ยมชมนรกสวรรค์เพื่อที่จะได้พึงระลึกว่าควรทำดี นอกจากนั้นยังได้สักการะองค์ท้าวสมุทรเทวา องค์ท้าวสมุทรเทวี องค์พญานาคที่สำคัญแห่งภาคตะวันออกกันอีกด้วยนะครับ และท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้กับช่วงเลขเด็ดโชคนาคานะครับ กติกาง่ายๆ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน กดหยุดได้เลขไหน เลขนั้นจะเป็นเลขนำโชคของคุณครับ